สามค่ะสาม
สามแถว สามแถวแบบสามแถว ตรงกลางด้วยตรงกลางด้วย ครับขอสามแถวคนละคนละคนเลยนะครับเลยนะครับขออนุญาตนะครับ
กดออก กดออก
เดินออกนะครับเดินออกออกขวาเลยครับออกขวาเลยครับออกขวาเลยนะครับขออนุญาตนะครับออกขวาเลยนะครับ ออกขวาเลยครับออกขวาเลยครับ
ให้ให้ให้เด็กเข้าไปได้
ได้ได้ให้เด็กเข้าได้เลย
ดูรู้ดูรู้เดี๋ยวบอกว่าครับครับ อันนี้รถอันนี้ใคร
ของเราไง รถทูบรถอะไรที่มา รอดอมารอดอมา
ฉลาดด้วย
ทำบุญทำบุญไม่เป็นไรลูก
ทำบุญรู้แล้วแหมเมียมันเมียมันแกนะ เมียเข้าแถวนี่
ไม่น่าล่ะเจ๊ป้อมแกไม่ออก
ค่ะ
ได้แล้วไปเงินเองเรา
ใช่เอาเงินมาค่ะร่ำร่ำรวยรวยนะคะ